ชีวิตเราล้มลุกคลุกคลานกับการทำเกษตรมาเยอะมาก วันนี้เราเริ่มจับจุดได้แล้วเป็นการปลูกพืชในนวัตกรรมและเทคโนโลยี การปลูกพืชในระบบ greenhouse ใช้ระบบเนี่ยควบคุมผ่านระบบมือถือออนไลน์ได้เลย ต้องมีการตลาดนำการผลิต วันนี้เราผลิตอย่างปลอดภัยอย่างมั่นคง วันนี้ถ้าเกิดใครจะทำเกษตรเนี่ยวันนี้มีต้นแบบให้การเรียนรู้แล้วจะคืนทุนภายในแค่ปีครึ่ง หรือประมาณ4 cropด้วยกันเองนะครับ สวัสดีครับผมชาตรีรักธรรมครับเป็นที่ปรึกษากลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับวันนี้นะครับวิสาหกิจชุมชนมีหลายกิจกรรมด้วยกันพืชที่ปลูกครบวงจรที่นี่นะครับเราเริ่มต้นจากการปลูกกล้วย แล้วก็มีการพัฒนาเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะพร้าว ชีวิตเราล้มลุกคลุกคลานกับการทำเกษตรมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทำเรื่องของปลูกป่าวนเกษตรวันนี้เราเริ่มจับจุดได้แล้วกับการบ่มเพาะความรู้ของเรามา วันนี้เราเลยเป็นการปลูกพืชในนวัตกรรมและเทคโนโลยี เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ครับมันเกิดสภาวะโลกรวนสิ่งที่เกิดขึ้นสภาพภูมิอากาศทำให้ผลผลิตเราในการปลูกแปลงเปิดมีปัญหาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าราคาตกต่ำสินค้าล้นตลาด เนื่องจากว่าสภาวะแปรปรวนทางด้านของสภาพแวดล้อม วันนี้เราเลยมีโครงการหนึ่งโครงการที่เรากำลังทำโมเดลตัวอย่างคือ โครงการการปลูกพืชในระบบ greenhouse นวัตกรรมโรงเรือนมีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบกอไก่นะครับ ลักษณะแบบโค้ง ลักษณะแบบโมเดิร์น และก็ลักษณะแบบ2ชั้น วันนี้โรงเรือนแต่ละแบบนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ซึ่งอนาคตนะครับเราจะเอาข้อดีของแต่ละโรงเรือนเนี่ยมาปรับประยุกต์สร้างโรงเรือนที่เหมาะกับประเทศไทยจริงๆจังๆ ที่เหมาะกับบ้านเราในยุคของสภาวะโลกรวน เกษตรในยุคใหม่ที่วันนี้ครับเป็นยุคของผู้สูงวัยกับ New Gen เด็กจบใหม่วันนี้ถ้าเกิดใครจะทำเกษตรเนี่ยวันนี้มีต้นแบบให้การเรียนรู้ เราสร้างรูปแบบการเรียนรู้โดยเอาเด็กจบใหม่ที่ไม่ได้จบเกษตร มาจัดการเรื่องของการปลูกพืชในระบบโรงเรือน ซึ่งเรามีกฎกติกาว่าคุณทำงานตั้งแต่6โมงเช้านะครับเลิกประมาณ8โมงครึ่งแล้วคุณไปทำงานอีกทีนึง4โมงเย็นเลิกงาน6โมงพืชตัวอย่างก็คือเป็นเมลอน แล้วเขาต้องทำเรื่องของการตลาด วันนี้เป็นบทชี้วัดแล้วนะครับว่าทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จเด็กจบใหม่หรือบัณฑิตจบใหม่กลับมาดูโมเดลตัวนี้ และเอาไปขยายต่อเพิ่มให้เกิดการทำเกษตรที่เน้นถึงความยั่งยืน เราลงทุนเม็ดเงินนะครับโรงเรือน4โรงเรือนพร้อมระบบนวัตกรรมเนี่ยอยู่ประมาณ 500,000 ซึ่งเราสามารถปลูกผลิตเมลอนหรือปลูกพืชที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่หรือว่าแตงกวาญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นแตงโมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับได้หมดจะคืนทุนภายในแค่ปีครึ่งหรือประมาณ4 cropด้วยกันเองนะครับผู้สูงวัยที่เกษียณออกมาแล้วเนี่ยเขาได้มีตัวอย่างต้นแบบที่สามารถเอาไปสร้างไปปลูกไปปฏิบัติไปควบคุม วันนี้เราทำสูตรสำเร็จเรื่องของธาตุอาหารพืชเรื่องของกระบวนการจัดการ เราสามารถที่ใช้ระบบเนี่ยควบคุมผ่านระบบมือถือออนไลน์ได้เลย และก็ยังมีสูตรสำเร็จที่สามารถตั้งโปรแกรมเซตสำเร็จได้เลยนะครับนี่เป็นลักษณะที่เราบอกว่าวันนี้มันทำเกษตรได้ง่ายขึ้นเพราะเราใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาร่วมใช้ ก้าวต่อไปคือเราจะทำธุรกิจนี้โดยต้องมีการตลาดนำการผลิต วันนี้เราผลิตอย่างปลอดภัยอย่างมั่นคง วันนี้เรามีการแปรรูปหลายแบบ วันนี้เราขายมะเขือเทศสดเป็นตัวนำกิมมิคเป็นหลัก และมีเมลอนที่เป็นตัวเสริมในการธุรกิจโมเดลตัวใหม่ของเรา วันนี้เราเอามะเขือเทศมาแปรรูปเป็นโลชั่นมะเขือเทศที่ได้รับการรับรองเลขจดแจ้งทะเบียนจากสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วสินค้าอีกตัวหนึ่งของเรากำลังจะออกมาเร็วๆนี้ก็คือผงสกัดดื่มเพื่อสุขภาพมะเขือเทศเชอรี่ผสมคอลลาเจน ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ของมะเขือเทศที่กินง่ายขึ้นดื่มง่ายขึ้นสามารถพกพาได้ โดยการเป็นผง freeze dry สกัดเย็นผสมคอลลาเจนที่จะทำให้พวกเรามีแร่ธาตุอาหารมากขึ้น วันนี้ถ้าเกิดเรามองเห็นภาพแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการต่อยอดในเชิงธุรกิจเรื่องของการทำธุรกิจ เราจะเป็นเกษตรกรเหมือนเดิมไม่ได้แล้ววันนี้เราต้องยกระดับเกษตรกรเป็นเกษตรกรแบบธุรกิจที่ครบวงจรตั้งแต่การผลิตการแปรรูปและการจำหน่าย วันนี้อยากเชิญชวนทุกท่านร่วมกันช่วยกันพัฒนาประเทศชาติเรื่องของการเกษตร วันนี้เราต้องมาผลิตสินค้าอย่างครบวงจร เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในรูปแบบเกษตรแบบยั่งยืนจริงๆครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างนวัตกรรมที่วิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทองสร้างขึ้น เรียกว่านวัตกรรมปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกแบบ substrate เอาศาสตร์พระราชาเรื่องของแก้มลิงมาไว้ในชุดปลูกชุดนี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้านนะครับที่เป็นบ้านในเมืองที่มีเฉพาะคอนกรีตแต่เกิดอยากปลูกผักกินเอง ถังปลูกเนี้ยจะมีการเจาะรูระบายน้ำและรูตรงนี้จะเป็นรูระบายอากาศ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของดินปลูกที่เราใส่ไปส่วนนี้ต่อมานะครับเป็นน้ำครับวัสดุปลูกก็วัสดุโดยทั่วไปเราก็จะมีดินปลูกที่ผสมมูลไส้เดือนของเราเป็นหลักข้อดีหนึ่งอย่างลักษณะตัวนี้ครับจะมีระบบรากลงไปกินน้ำที่ข้างล่างเป็นลักษณะเหมือนไส้ตะเกียงซึ่งเราใช้ปริมาณน้ำน้อยเราสามารถที่ทิ้งไว้ได้โดยไม่ต้องรดน้ำเหมือนที่เราเห็นตรงนี้ครับอาทิตย์นึงเขาจะมารดน้ำแค่ครั้งเดียวเองซึ่งการปลูกลักษณะอย่างนี้ครับเราสามารถโยกย้ายไปไหนก็ได้เรามองถึงผู้สูงวัยเวลาผู้สูงวัยอยากมีรายได้นะครับเขาสามารถที่จะโยกย้ายเก็บเข้าไปที่ร่มเราก็สามารถเก็บพริกได้ง่ายวิธีนี้นะครับมันสามารถปลูกพืชได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นพริกกะเพราโหระพาสาระแหน่เป็นพืชผักสวนครัวหรือจะเป็นเมลอนมะเขือเทศแตงกวาหรือว่าเป็นพริกหอมชุดนี้สามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดมันเหมาะกับหลับพืชผักสวนครัวไม้ล้มลุกสิ่งที่ผมจับเอาตัวอย่างเพราะเนื่องจากว่าพริกเนี่ยมีสารเคมีเยอะมากและปลูกแบบนี้ปลอดภัยและอีกหนึ่งอย่างเป็นพืชที่มีมูลค่าตระกูลพริกหอมซึ่งมูลค่ากิโลไม่ต่ำกว่ากิโลละ200 บาทตัวนี้ครับสามารถไปวางได้ทุกบริเวณในพื้นที่บริเวณบ้านช่วยตกแต่งบ้านแล้วก็สร้างอาหารที่ปลอดภัยชุดนวัตกรรมตัวนี้เรื่องชุดปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกแบบ substrate ที่เหมาะสำหรับทุกยุคทุกสมัยเหมาะสำหรับพื้นที่เกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยประหยัดน้ำประหยัดธาตุอาหารและก็ประหยัดพื้นที่ประหยัดแรงงานนี่คืออนาคตต่อไปเราต้องใช้นวัตกรรมตัวนี้ในการปลูกมากขึ้นครับฝากไว้ด้วยนะครับคนไหนสนใจมาดูได้ที่วิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทองตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปในเพจได้หรือโทรมาเบอร์นี้ได้นะครับ 0876782392 ครับยินดีทุกท่านนะครับ